โกนาเตเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลเดี้ยงรับวันปิดตลาดนักเตะเดือนมกราคมต้องลุ้นหายทันบูมาดริดใน UCL หรือไม่ในวันปิดตลาดนักเตะเดือนมกราคมเยอร์เกนคล็อปกุนซือของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องพบกับเรื่องราวสุดหนักใจอีกครั้ง หลังเดลีเมลสื่อชื่อดังแดนผู้ดีรายงานว่าอิบราฮิมาโกนาเตเซนเตอร์แบ็กดีกรีรองแชมป์โลก 2022 ได้รับบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายจากเกมกับนกนางนวลไบรตันคาดว่าต้องพักประมาณ 2-3 สัปดาห์ ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวต้องพลาดช่วยทีมทำศึกพรีเมียร์ลีกกับวูลแฮมตันวันเดอร์เอเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 เอเวอร์ตัน จันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 และนิวคาสเซิลเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 และไม่แน่ว่าจะฟิตกลับมาทันบูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรก กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่จะลงสนามในวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นี้หรือไม่ สำหรับอิบราฮิมาโกนาเตถือเป็นนักเตะคนที่ 7 ของทีมที่ได้รับบาดเจ็บพลาดลงสนามช่วยทีมในช่วงเวลาสำคัญ สมาคมผู้ตัดสินอาชีพอังกฤษยอมรับเป่าทำงาน พลาดฟาบินโญกองกลางลิเวอร์พูลควรโดนใบแดง ไม่ใช่ใบเหลืองหลังยกโหดแข้งไบรตันควันหลงจากศึกฟุตบอล FA คัพรอบ 4 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่ารายการนี้บุกมาแพ้นกนางนวลไบรตันไปแบบหวุดหวิด 1-2 ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย หลังขยับออกนำก่อนจากฮาวีเอเลียตในนาทีที่ 30 แต่ไบรตันก็มาตีเสมอได้ในนาทีที่ 39 จากลูอิดดังก่อนจะมาได้ประตูชัยในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+2 จากลูกยิงสุดสวยของคาโอรุมิโตมะ เกมดังกล่าวมีจังหวะที่ฟาบินโญกองกลางทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลที่ลงมาเป็นตัวสำรองไปเสียบใส่ข้อเท้าของอีวานเฟอร์กูสันผู้เล่นของไบรตันแต่เดวิดคูดผู้ตัดสินในเกมนี้ให้แค่ใบเหลืองเท่านั้น ขณะที่เฟอร์กูสันเจ็บถึงขนาดต้องใช้ไม้ค้ำเดินออกจากสนาม และต้องรออีก 2-3 วัน จึงจะรู้ว่าอาการบาดเจ็บร้ายแรงแค่ไหน ล่าสุดสมาคมผู้ตัดสินอาชีพอังกฤษหรือ PGMOL ได้ยอมรับกับทาง BBC เป็นการส่วนตัวว่าจังหวะปัญหานี้มีหลักฐานมากเพียงพอที่จะแจกใบแดงให้ฟาบินโญแม้ว่าจังหวะที่กองกลางลิเวอร์พูลไปเสียบสกัดกองหน้าของไบรตัน จากด้านหลังในนาทีที่ 86 จะดูเหมือนปะทะไม่แรง แต่ปุ่มสตั๊ดของเขาได้ปะทะกับบริเวณเหนือข้อเท้าของเฟอร์กูสันเข้าอย่างจัง สมาคมจึงยอมรับว่าทีมงานห้อง VAR ในเกมนัดดังกล่าว ควรให้คู่เดินไปดูจอมอนิเตอร์ข้างสนามเพื่อพิจารณาเปลี่ยนจากใบเหลืองเป็นใบแดง อย่างไรก็ตามจะไม่มีการลงโทษย้อนหลัง เนื่องจากตามกฎของ FA จะทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อทีมงานผู้ตัดสินไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น